ตัวนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ลูกค้าได้ ใช้ของถูกนะ แต่ปรากฏว่ามันต้นทุนการผลิตมันสูงเลย ทำถูกๆไม่ได้นะครับผม สวัสดีครับ ช่างสัน NS Music จังหวัดตาก วันนี้เราอยู่กับ D-1800 นะครับผม เป็น Power amp ตัวที่เราสร้างขึ้นมา และไม่ค่อยอยากจะขาย นะ ขั้นต้นได้ฟังเสียงไปแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปหาที่ที่มีแสง นี่เลยนะครับ เป็น Power amp ที่เราสร้างขึ้นมาแล้ว ไม่ค่อยอยากจะขายสักเท่าไหร่ เนื่องด้วยราคาค่อนข้างสูง ต้นทุนการผลิตก็สูงมากนะ นี่แหละ ต้นทุนการผลิตสูงนะครับ และกำลังวัตต์อยู่ที่ 400 วัตต์ที่ 8 โอห์ม แล้วก็ 650 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะต่อข้างนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่ากำลังวัตต์ขนาดเนี้ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผม แล้วก็ราคามันก็จะ ไม่คุ้มกับกำลังวัตต์ที่ได้นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ลูกค้าว่าอยากอุดหนุนสินค้าในแบรนด์ NS Music หรือเปล่า นะรุ่นนี้ก็ผลิตออกมาผม เท่าที่ผมคิดนะ ผมคาดว่าผมสั่ง PCB มา 15 บอร์ด PCB หมายถึงตัวนี้นะ ตัวนี้ผมออกแบบเองทั้งหมดนะครับผม แล้วผมสั่งบอร์ดอะ บอร์ดที่เป็น PCB สั่งมา ทดสอบเพียงแค่ 15 บอร์ด ผมกะว่าจะทำเพียงแค่ 15 แท่นแล้วก็จะเลิกนะครับ แต่ถ้ากระแสตอบรับสูงก็จะทำอีกไปเรื่อยๆนะครับผม ในราคา 7,200 บาทนะ แค่ต้นทุนก็ 6,000 กว่าบาทแล้วนะครับผม นะ 6,700 6,800 นะครับผมรวมพวกตะกั่วบัดกรีสายไฟตีไป 6,900 นะผมขอแค่ 7,200 นะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ไม่ค่อยอยากจะขายสักเท่าไหร่เนื่องด้วย ราคามันสูงนะครับผมลูกค้าก็มีตัวเลือกเยอะนะ ในช้อปปิ้งออนไลน์ก็ ราคาถูกๆก็มีเยอะเลยนะครับผมได้กำลังวัตต์สูงด้วยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่างที่ผมเคยบอก ท่านไหนที่อยากอุดหนุนก็ฝาก NS Music ไว้พิจารณานะครับผม สินค้าแบรนด์ไทยนะครับผมพังมีอะไหล่ทุกชิ้น พร้อมดูแลหลังการขายให้ตลอดอายุการใช้งาน แล้วก็ให้คำปรึกษาเรื่องระบบเสียงนะครับผม ซื้อเครื่องผมไปให้คำปรึกษาแน่นอนนะครับผม ซื้อเครื่องที่อื่นแล้วโทรมาขอคำปรึกษาอย่างนี้ก็นะ พิจารณานะครับผม ค่อยว่ากัน นะD-1800นะครับ ราคา 7,200 บาท ฝากอุดหนุนสินค้าไทยด้วยนะครับผม นะ ตัวนี้ผมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ ลูกค้าได้ใช้ของถูกนะ แต่ปรากฏว่ามันต้นทุนการผลิตมันสูงเลย ทำถูกๆไม่ได้นะครับผม โอเค ฝากด้วยนะครับสำหรับวันนี้ นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ